นิทานเรื่องสัจจะปรมัตถบารมี การบำเพ็ญความสัตย์ของพระเจ้าสุตโสม พระเจ้าโกรพยราช เสวยราชสมบัติในกรุงอินทปัตแคว้นกุรุ พระโพธิสัตว์เสด็จอุบัติในพระครรภ์ของพระมเหสีของพระเจ้าโกรพยราช เมื่อประสูติพระราชกุมาร มีพระพักตร์งามดั่งดวงจันทร์ พระชนกถึงขนานนามว่าสุตโสม ทรงศึกษาศิลปวิทยาในสำนักอาจารย์ทิสาปาโมก แห่งตักกศิลา ร่วมกับพระราชกุมารแห่งนครต่างๆ ประมาณร้อยเอ็ดพระองค์ สุตโสมกุมารได้เป็นหัวหน้านิสิตในรุ่นนั้น ทรงสนิทสนมเป็นพิเศษกับพรหมทัตกุมาร แห่งกรุงพาราณสี ก่อนจากกันไปสู่นครของตน สุตโสมกุมารได้ถวายโอวาทแก่พระราชกุมารทั้งหลายว่า เมื่อกลับไปถึงเมืองแล้ว ให้แสดงศิลปะแก่ประชาชน เมื่อได้เสวยราชสมบัติแล้ว ขอจงรักษาอุโบสถศีลทุกวันพระ อย่าเบียดเบียนไพร่ฟ้าประชาชนเลย พระราชบุตรเหล่านั้น เมื่อดำรงอยู่ในราชสมบัติแล้ว ต่างก็ประพฤติพระองค์อยู่ในโอวาทนั้น ในพระราชาเหล่านั้นพระเจ้าพรหมทัตแห่งกรุงพาราณสี ทรงเว้นเสวยมังสะเสียไม่ได้ พวกห้องเครื่องต้องเก็บมังสะไว้ถวายพระองค์เสมอ แม้ในวันอุโบสถ วันหนึ่ง คนทำเครื่องเสวยมังสะไม่ได้ เวลาค่ำจึงไปยังป่าช้าผีดิบ ตัดมังสะคนที่ตายสดๆมาได้ก้อนหนึ่ง เอามาประกอบเครื่องเสวย เมื่อพระเจ้าอยู่หัวทรงเสวยรสมังสะนั้นซาบซ่านทั่วพระวรกาย ตั้งแต่นั้นมา พระเจ้าอยู่หัวไม่ทรงเสวยเนื้ออย่างอื่นเลย เสวยแต่เนื้อมนุษย์เท่านั้น คือได้เนื้อนักโทษประหาร เมื่อนักโทษหมดแล้ว เอาถุงทรัพย์ไปวางไว้ข้างถนน เมื่อมีใครมาหยิบก็หาว่าลักทรัพย์แล้วฆ่าเสีย ต่อไปก็เที่ยวสุ่มตามพุ่มไม้หรือซุ้มประตู ใครเดินมาก็ฆ่า จนบ้านเมืองมีแต่ซากศพ ประชาชนต่างมีภัยพากันไปกราบทูลพระเจ้าอยู่หัวว่า ขอเดชะ โจรกินคนมีอยู่ในพระนครนี้เป็นแน่ ขอใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทโปรดให้จับโจรนั้นเถิด พระเจ้าพรหมทัตทรงทราบเต็มพระทัย ตรัสเสไปทางอื่นไม่เอาพระทัยใส่เรื่องนี้ ประชาชนจึงพากันไปหาท่านมหาเสนาบดีกาลหัตถี ท่านเสนาบดีส่งพลตระเวนออกสืบจับทั่วพระนคร ผลที่สุดก็จับคนทำเครื่องฆ่าหญิงแก่คนหนึ่ง กำลังจะแล่เนื้อ จึงพากันผูกกระเช้าเนื้อที่คอคนทำเครื่องหลวง นำตัวไปยังพระราชนิเวศ ประชาชนตื่นเต้นไปทั่วกรุง พระเจ้าอยู่หัวทอดพระเนตรทางช่องพระแกล เห็นเขาจับคนทำเครื่องมัดมา ทรงทราบว่าเรื่องของเราแตกแล้ว ทรงแถลงคดีไปตามความจริงไม่บิดพริ้ว ทรงรับโดยชื่นตา เสนาบดีกราบทูลว่า ถ้าใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงอดไม่ได้ พระองค์ก็จะทำพระองค์และแว่นแคว้นของพระองค์ให้พินาศ ตรัสว่า ถึงฉันจะต้องเป็นอย่างนั้น ฉันก็ยอม ฉันอดไม่ได้แน่ๆเสนาบดีจึงกราบทูลว่า ครั้งดึกดำบรรพ์ในมหาสมุทรนี้ มีปลาใหญ่อาศัยอยู่หกตัว แต่ละตัวใหญ่ยาวห้าร้อยโยชน์ พันโยชน์ พร้อมใจกันยกปลาอานนท์ให้เป็นราชาแห่งปลาทั้งหลาย แต่ปลาอานนท์ก็กินปลาของตนเอง พวกปลาพากันหนีหมด เที่ยวตามหาไม่พบ ไปพบภูเขาใต้น้ำเข้าสำคัญว่าฝูงปลามาหลบซ่อนอยู่ จึงเข้าโอบรอบภูเขานั้น ก็ไม่มีปลาออกมา เห็นหางของตัวเข้าสำคัญว่าเป็นปลาอื่น จึงกัดหางตัวเองต้องเจ็บปวดรวดร้าว ฝูงปลาเล็กปลาใหญ่ได้กลิ่นเลือด จึงพากันมารุมตอดกินจนปลาอานนท์ตาย พระองค์ก็เช่นเดียวกัน ถ้าอดไม่ได้ก็ต้องทิ้งพระโอรส พระธิดาพระมเหสี พร้อมทั้งแว่นแคว้นไป ต้องเสวยพระองค์เอง พระองค์ตรัสว่า ท่านกาลหัตถี ท่านพูดข้างเดียวฟังเราบ้าง เรื่องเคยมีมาแล้ว กระดุมพีชื่อสุชาตะ มีบุตรอยู่คนหนึ่งยังเล็กอยู่ วันหนึ่งพวกฤาษีที่อาศัยอยู่ในสวนของเขา ได้ชมพู่มาจากป่าหิมพานต์ แบ่งให้บุตรชายสุชาตะกิน แล้วติดใจร้องขอพ่อ ร้องขอฤาษี เมื่อไม่ได้จึงร้องไห้จนตาย เสนาบดีกราบทูลว่า ขอเดชะ พระองค์โปรดสดับคำของข้าพระองค์เถิด ถ้าพระองค์ไม่ทรงเสวยเนื้อคน พวกข้าพระบาทจะเนรเทศพระองค์เสีย พระราชาตรัสว่าสาวกของฤาษีที่ได้อบรมตนดีแล้ว ชื่อว่าสุชาตะ เขาปรารถนานางอัปสรไม่กินไม่ดื่ม กามของมนุษย์ ถ้าเปรียบกับกามอันเป็นทิพย์ เท่ากับเอาปลาหญ้าคาจุ่มน้ำมาเทียบกับน้ำในมหาสมุทร ท่านกาลหัตถี เราได้บริโภคของกินที่มีรสสูงสุดแล้ว ถึงจะต้องตายก็ยอม เปรียบเหมือนหงส์พวกทตารส เป็นสัตว์สัญจรไปทางอากาศ ถึงความตายหมดเพราะบริโภคอาหารที่ไม่ควรฉันใด พระองค์ก็ฉันนั้น โปรดทรงสดับถ้อยคำของข้าพระองค์ เมื่อพระราชาไม่ทรงฟัง ประชาชนจึงเข้าห้อมล้อมพระเจ้าโปริสาท พระองค์พร้อมด้วยคนทำเครื่อง ถือดาบคู่พระหัตถ์เสด็จหนีออกจากพระนครเข้าป่า ไปเที่ยวฆ่าคนเป็นอาหารอยู่ไม่ได้นานเท่าไร หาใครไม่ได้ ในที่สุดต้องฆ่าพ่อครัวที่ติดตามพระองค์เสวย คงเหลือแต่พระองค์โดดเดี่ยว วันหนึ่งพระองค์จับพราหมณ์ได้ ถูกเข้าไล่ติดตามวิ่งไปเหยียบตอไม้ พระบาทเป็นแผลใหญ่ เข้าอาศัยต้นไทรใหญ่ บนบานรุกขเทวดาขอให้หายภายในเจ็ดวัน เมื่อไม่มีอาหารก็ซูบผอม แผลหายตามกำหนดสำคัญว่าเทวดาช่วย ตั้งใจจะทำพลีกรรม ไปได้มนต์ปัทลักษณะจากพระสหายเก่าที่เคยเป็นยักษ์ ทำให้วิ่งเร็วดังลมพัด จับพระราชาร้อยเอ็ดพระองค์ จะฆ่ามาสังเวยเทวดา รุกขเทวดาเห็นดังนั้นก็เร่าร้อน เพราะตนไม่ได้ช่วยอะไรเลย แผลนั้นหายเองตามธรรมดา เกรงบาปนั้นจะมาถึงตน จึงร้อนรนไปหาท้าวจตุมหาราช ท้าวจตุมหาราชก็ช่วยไม่ได้ ไปเฝ้าท้าวสักกะเทวราชก็ช่วยไม่ได้ เป็นแต่ทรงบอกอุบายให้ว่า พระเจ้าสุตโสมเท่านั้นที่จะช่วยได้ รุกขเทวดาจึงแปลงตนเป็นพระ ให้ปรากฏแก่พระเจ้าโปริสาท พระองค์ไล่ติดตามเข้าใกล้ ร้องให้หยุด บรรพชิตแปลงบอกว่า อาตมาหยุดแล้ว ท่านนั่นแหละยังไม่หยุด พระเจ้าโปริสาทตรัสว่า ท่าน เมื่อเราสั่งว่าหยุดก่อนท่านก็เดินไป เลี้ยวหลังไป ดูก่อนสมณะ ท่านไม่ได้หยุด แต่กลับบอกว่าหยุด ไม่เหมาะแก่ท่านเลย ท่านเห็นดาบของเราว่าเป็นขนนกไปหรือ สมณะกล่าวว่า ราชะ อาตมาหยุดอยู่ในสัจจะของตน ไม่ได้แปลงชื่อและโคตรเลย ส่วนโจรสิ นักปราชญ์กล่าวว่าไม่หยุด เพราะตายจากโลกนี้แล้วต้องไปเกิดในอบาย ขอถวายพระพร ถ้ามหาบพิตรจะเชื่ออาตมา มหาบพิตรจงจับพระเจ้าสุตโสมบูชายันให้ได้ นั่นแหละจะเป็นกุศลแรงนัก มหาบพิตรจะเสด็จไปสวรรค์ได้ พระเจ้าโปริสาทจึงทรงคิดอุบายที่จะจับพระเจ้าสุตโสม ในขณะที่พระเจ้าสุตโสมเสด็จพระราชอุทยาน เสด็จลงสงสนานในสระโบกขรณี ถูกพระเจ้าโปริสาทจับไปได้ ระหว่างทาง น้ำหยดจากพระศก พระเจ้าโปริสาทสำคัญว่าพระเจ้าสุตโสมร้องไห้กลัวตาย จึงตรัสถามว่า ท่านผู้มีความรู้ มีปัญญา เป็นพหูสูตร คิดเหตุการณ์ได้มาก ย่อมไม่ร้องไห้ การที่พวกบัณฑิตเป็นผู้บรรเทาความโศกได้นี่แหละ เป็นที่พึ่งของนรชน เหมือนเกาะที่เป็นที่พำนักของคนเรือแตกในมหาสมุทรฉันนั้น ท่านสุตโสม พระองค์ทรงคิดถึงอะไร งานหรือญาติหรือลูกเมีย หรือข้าวเปลือก ทรัพย์สินเงินทอง ท่านโกรพยะผู้ประเสริฐสุด หม่อมฉันขอฟังถ้อยคำของพระองค์ ท่านโปริสาทหม่อมฉันไม่ได้คิดถึงตน ไม่ได้คิดถึงลูกเมีย ไม่ได้คิดถึงญาติมิตร ไม่ได้คิดถึงทรัพย์สมบัติ ไม่ได้คิดถึงแว่นแคว้น แต่ธรรมดาของสัตบุรุษที่ท่านประพฤติกันตั้งแต่ครั้งโบราณ หม่อมฉันนัดท่านสมณพราหมณ์ไว้ หม่อมฉันคิดเรื่องธรรมนั่นแล การนัดหมายหม่อมฉันตั้งอยู่ในฐานะเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ได้ทำไว้กับสมณพราหมณ์ในแว่นแคว้นของตน การนัดหมายนั้นกับสมณพราหมณ์ผู้ประเสริฐ หม่อมฉันจะเป็นผู้รักษาความสัตย์กลับมา พระเจ้าโปริสาทตรัสว่า ท่านสุตโสม คนมีความสุขหลุดจากปากของมัจจุราชแล้ว จักมาสู่มือศัตรูอีกข้อนั้น หม่อมฉันยังเชื่อไม่ได้ดอก ท่านโกรบผู้ประเสริฐสุดจะยังไม่ใกล้หม่อมฉันกระมัง พระองค์จากเมืองโปริสาท เสด็จถึงพระราชมณเฑียรของพระองค์แล้ว เพลิดเพลินด้วยกามคุณารมณ์ พระองค์ได้ชีวิตอันเป็นที่รักสนิทใจ จากมหาหม่อมฉันทำไม ท่านโปริสาทคนที่มีศีลบริสุทธิ์ พึงปรารถนาความตายไม่ยอมเสียสัตย์ คนผู้มีธรรมลามกที่นักปราติเตียน ไม่ควรปรารถนาชีวิต ชีวิตของเขาไม่มีราคา เพราะไม่ได้ทำความเจริญอะไร นรชนใดพึงกล่าวเท็จ เพราะเหตุแห่งของรักใด ของรักนั้นไม่รักษานรชนนั้นจากทุกขติได้เลย ท่านโปริสาท ถึงแม้ลมจะพัดภูเขาพังลงได้ ดวงจันทร์และดวงอาทิตย์จะพึงตกลงยังแผ่นดินได้ แม่น้ำทั้งหลายจะพึงไหลทวนกระแสได้ ถึงกระนั้นหม่อมฉันก็พูดเท็จไม่ได้นะท่าน ฟ้าจะพึงแตกได้ ทะเลจะพึงแห้งได้ แผ่นดินอันทรงไว้ซึ่งสรรพสัตว์สรรพสิ่งจะพึงพลิกได้ เมรุบรรพตจะพึงเพิกถอนได้ตลอดราก หม่อมฉันจะพูดเท็จไม่ได้นะท่าน เมื่อโปริสาทยังไม่เชื่อ พระเจ้าสุตโสมจึงทูลว่า หม่อมฉันสาบานให้ก็ได้ โปริสาทว่าไม่ต้องสาบาน เพราะกษัตริย์ไม่จำเป็นต้องสาบาน แล้วพระเจ้าสุตโสมก็กล่าวว่า ท่านโปริสาท หม่อมฉันจะจับพระแสงดาบและพระแสงหอก จะทำแม้ซึ่งการสาบานแก่พระองค์ก็ได้นะ